เล่นเลยปะ
ป้ายมึงยังไม่ได้ skin เครื่องบินอีกเหรอ
เอาป้ายมึงเติมเหรอ
มึงรอย่อ27แล้วอะ
นี่ ใส่เติมบอกเลย
โอ
โอ้ยหลัง้คาน่ารัก
ใครระเบิดอะไรวะ
เฮ้ยไปที่อื่นกันเถอะ
อุ้มมาสิ
ไม่มีปืนเลยกูดูปืนดูดิ พอ เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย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 
หลังหลัง
โอ๊ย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 
บนเขา
โดนไปแล้ว
<coughs>
เฮียใส่หน้ากูโอ๊ย เรียบร้อย
อีเหี้ย้
โอ
เฮ้ยช่วยกูหน่อยดิ
ตาย
ไอ้เหี้ย
โอ้มารถ เลย
ตาแรกไม่เป็นไรหรอก
นี
นี่ไอ้เหี้ย
่
skin มึงเครื่องบินกู
ไป
ไอ้แท่งๆใช่ไหม
เดี๋ยว
แท่งๆฟังดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่
แรงมึง
อะไร
ยิงสู้เลยอ่ะ
ของน้อยมากกูเนี่ย
อุ๊ยได้ยินเสียงอะไรติดอะ
มันระเบิด
อุ๊ย
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ ย
อ่าฮะ
เฮ้ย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  อ่า
ไอ้จุ๊บมึงใช้บาซูก้ายิงดิ
อุ๊ย ไอ้เหี้ยข้างหลัง
เอาเอา
ชก
ไอ้จุ๊บโอ้ยบนสองสามตัวเลย
โอ้ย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  ไอ้เหี้ยกูเนาะ
ไปชุบได้ป่ะเดี๋ยวกู คุ้มกันเองอ้าวเขาก็
เออได้
<laughs> ไม่ต้องชุบแล้ว ของกูเยอะนะ
เคเคเค เป็นมึง
ตรงซอกปูมี
ไหนวะ อุ๊ยอุ๊ยไอ้สัสมาโคตรเยอะเลย
โอ้ยโอ้ย
โอ้โห
มันล้อมขนาดนั้นกูก็ช่วยไม่ได้แล้ว ทิ้ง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 
ปล่อยกูไป ไปเลย
<laughs> โอ้
เรียบร้อย
โอ้โห
ได้ที่10อะมึง
ไอ้เหี้ยแมปนี้เล่นยากว่ะ
เปลี่ยนแมปไหม
เออ
เออ
เดี๋ยวสิ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
นี่ไง
ไหน อุ้ย
กูบอกมึงแหละโอ้ยมันเยอะว่ะ
ไอ้เหี้ยกูยังไม่มีปืนเลยกูมือเปล่ากูไม่มีอะไรเลยนี่กูมีกระเป๋าใบเดียว
เยอะมาก เออ
ไม่ ไม่มือเปล่าแล้วเหลือคนเดียว
กูไม่มี
แล้วถ้าเมื่อกี้ป้ายมาน่ะ
ในตู้มีของ
มันอยู่ไหนวะ มันอยู่ตรงไหนกันอะ
มึงเข้ามาในตู้ที่กูตายเลยได้นะ
ไป เออ ตู้ที่กูตายอะไปเลย
มันอยู่แถวพวกมึงหรือเปล่า
เออตู้ที่กูตายกัน
มีของเพียบ
มีของเยอะ
เออ
อุ๊ยอุ๊ย
เฮ้ย
เรียบร้อย
เร็ว
นี่กดดังนี้หยิบปืนเลยคนละกระบอกลุม
โอ้
โอ้โห
วิ่งจัง
ไอ้ป้ายมันถือแฉลง
ติดกำแพง โอ้โห
โอ้โห
กูสุดยอดเลย
โอ้โหช้าง นี่
โอ้ยมั่วกูก็ไม่ได้เหี้ยใครวะ
กูไปดีกว่า
โอ้โหปืนไม่มี
มาพร้อมยิง ไปที่ไปค้ามันก่อนเฮ้ย
ไม่มีปืน
นู่นไปมาอีกแล้ว
ไอ้เหี้ยโอ้โห ปืนกู
เสื้อขาวเสื้อขาวไป
โอ้
ขาก็ยิงได้บุ้มทีเดียวตายเลยเชื่อกู
เออกูตายเลย
นี่กูฆ่ามันให้แล้ว
เอ้ยนี่เดี๋ยวกูมอบมึงเงียบพวกกูเลย
อ่ะเอาเลย
อ่ะเคลียร์
แป๊บนึงก่อนเดี๋ยว
ไอ้จุ๊บ
ไอ้
ได้ไหม
เออไป
เหี้ย
ได้ไหม
ขึ้นดิ
อ่ะ
กูต้องถอยหลังอีกไปวะ
เก็บมันเก็บได้อยู่
เดี๋ยวขยับขยับขยับเอ
เออนั่นนะ
นี่เนี่ยเออ
อ
เอือโอ้โหไม่ต้องเอาโลกผ้าแผนจิ๋ว
เอาดิ
เอ้ยไม่เป็นไรกูมียาใยสาม
เฮ้ยมึงไม่ต้องเอามึงออกมา ขอร้องอ่ะ สัตว์เอ้ยโอ้โห
ตัวให้ตก ตรงเลยอะ
อีกนิดนึง
ไม่ได้อ่ะมัน
ขยับขยับหน่อย นี่ไง
เอาเลยเอาเลย
ได้ป่ะได้ป่ะ
เฮ้ยมันไม่ขึ้นอ่ะ
พี่ก็
อีกนิดนึงเนี่ย นี่
เอ้ย แค่นี้อะนะ
อุ้ยฝนตกแล้ว
อุ้ยเห็นกับเห็นกระทะเกตอ่ะ
มันแพรม
เฮ้ยมันมาแล้วเว้ยข้างหลังเว้ยข้างหลัง
เห็น
นั่นไงนั่นไงนั่นไง
โอ้ยไอ้เหี้ย มันออกมาแล้ว
ไหนวะ
มึงออกมาเข้ามามึงเข้ามามึงเข้ามา
เว้ยนั่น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 ไอ้แก
ไอ้เหี้ย ไอ้เก
ไอ้เหี้ยระเบิด
ต
ระเบิดไข่ไว้เหี้ย
เอาวะ ออกเว้ยไม่ออกก็ตายไป
ออกเถอะ ออกเดี๋ยวมัน
เร็ว
อย่าออกอย่าออกดูเฉยๆ
เอาระเบิดมา
ไป นั่นไงนั่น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 ไอ้
เออไปมันดูไปมันดูนี่ไปไปตัว
อ๋อ
ใกล้ตัวใกล้ตัวใกล้ไป
ตายแล้วอี
ยิงตัวไกลตัวใกล้ก็ฆ่ากูอยู่ดี
ตัวใกล้ ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย ไปนะมึง
ต่อยมัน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 
ไอ้มันต่อยกูมึง
ต่อยมัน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  ต่อยมัน
ไอ้เหี้ยนั่นน่ะวิ่งหนีแล้วไปดิเร็ว
ไอ้เหี้ย
มันหยิบปืนแน่
มึงเป็นคนเหรอเนี่ย
คนดิไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยอุ้ยมันได้ปืนแล้วชัวร์ กูวิ่งละ
เหี้ยมันได้ปืนแล้วปะ
ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์
เออดิ
โอ๊ย
วิหน้าไม้ใจละลาย
หน้าไม้สุดที่รักมึงอะ
หน้าไม้กรู
เก็บไหนนะ
เฮ้ยเอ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 ้ย ไอ้เหี้ยน็อกไปเลยหน้าไม้กู
ถ้าใครยิงมึง
มันต้องใช้หน้าไม้
โอ้
ลูกเดียวเนาะ
ไอ้หนี
ใช่จัง
ไอ้เหี้ยหน้าไม้กูหน้าไม้กูใส่ลูกก่อนไอ้สัส
โอ๊ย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 
ไอ้เหี้ย หน้าไม้กูยังไม่ได้ใช้เลย กูจะปิดชีพมันด้วยหน้าไม้ หน้าไม้แจละลาย
ขึ้นรถเอง
ร้อย
มารับกูด้วย
ขึ้นมาเร็วขึ้นมาเร็วไปขึ้นมา
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงพันยาก่อนพันยาก่อน
หยุดหยุด
ไป
พร้อมยัง
ไปเลย
มา
โอ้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 
เข้าวงได้แล้ว
ไอ้ ไอ้เหี้ย
ไม่ ไม่สนใจเลยเลยนะเคน
มึ งไม่จอดสักหน่อยเหรอ
ไอ้เหี้ย หนี
ทำไมต้องมีสำเนียงด้วยวะ
ต้องหมีน้องหมีหรือเปล่าอุ้ย
ใครเจอลูกหน้าไม้บอกด้วยนะ พวกมึงขำมึงเจอแล้วมึงไม่บอกกูใช่ไหม
ไม่มี มันไม่มี ต้นไม้ไม่มี
มึงขำกันนะ
ไม่ใช่ กูเดินผ่านไอ้จุ๊บคือแบบ
มานี่มานี่
I got supplies.
เฮ้ย หน้าไม้
เอ๊ะเอาผ้าพันแผลไหม
ลูกหน้าไม้ฉัน
มึงเก็บไว้ก่อนไอ้จุ๊บ
ก็มาดูดิ
กูเก็บไปอีก
เฮ้ย ไอ้มึงปิดประตูใส่กูมึงจะขโมยของกูใช่ไหม
อุ้ย เก๋เจอของดี
อ้าวไม่
ไอ้เหี้ยวงมาแล้ว
I got supplies.
เจอแล้วเจอแล้ว
อืม
ตายก่อน
อืม ไป
ยิงโค้กอีกหมดอย่าง
ไปไหนกันเนี่ย
เฮ้ยนั่นไงมีคนยิงแฟร์กันข้างหน้า กูเจอของดี
อีกแหละ
อีกแล้ว
กูกลัวกูตายไม่เกินว่ะ airdrop
งั้นเดี๋ยวมึงมาขับนะตอนกูลงไปอ่ะโอเคป่ะไอ้จุ๊บ
เนี่ย ไม่เอา กูจะยิงเฉย
ไม่มึงมาขับรถ
ป้ายเนี่ยมึง
โอ๊ย
ยิงตรงนี้
เฮ้ยเฮ้ย
เชี่ยแล้ว
ก็ได้
เฮ้ยเฮ้ย
อ้าว กู
ไปนั่งเฉยๆรู้
เพิ่งปั๊มยามากูไม่ได้ทำอะไรเลย
เฮ้ยอันนี้มันยิงไม่ได้ไม่ใช่หรอนั่งรถคันนี้
ได้
ได
อ๋อ กูไม่ได้เลือกปืน
เฮ้ยไหน airdrop วะ
มึงเลย airdrop มาแล้วนะ
มึงเลยมาแล้ว
มึงเลยวงด้วยอ่ะ
เอาเหรอ
เออ
ไหนวะ
เนี่ยเห็นไหมต้นไม้อ่ะ
นั่นไง
มีคนเอาแล้วเปล่า
เออ เปล่าไอ้เหี้ย มันมีคนเอาไปแล้ว
ไป อยู่ตรงไหนกันดีวะ
เรามาช้าไปเพื่อน น่ะมันใครมันยิงเราอยู่วะเราไปซอดซ่องมันดิ
เนี่ยคนเยอะจังวะ
ไหนวะ
โอ้
วงอยู่ตรงเนี้ยว่า
อยู่นี่กันเปล่า อยู่ไหนกันเปล่า
มันมีคนอยู่แถวไอ้บ้าน เออมันมีคนอยู่แถวนี้แหละเออ
อืม
อยู่ไหนเฮียออกมาดิ
โอ้
ก็ไม่มีหรอกอะไรก็ไม่มีหรอก
เฮีย
นั่นเนี่ยเคาะเคาะเคาะเก่ง
อยู่ได้วะ
ไหนวะ
โอ้โห
แม่งโดนแซวตลอด
บ้านไหนมีคนมีคน ไปอีกไปอีกไปไปไปตรงไปตรงไปตรงไปบ้านข้างบนอะ เออบ้านอะบ้าน
เฮ้ยคนปะวะ
เออคนเต็มเลยไอ้เหี้ย
เนี่ยคน
นี่จุ๊บไอ้จุ๊บยิงไอ้จุ๊บไอ้เหี้ยกูจะตาย
มันไม่ทันแล้วอะ
ออกมาไม่เจอใครเลย
บนเข้าไปดิ
ไอ้ป้ายเหยียบแม่งเลย
เอาไปเหยียบเลย
กูไม่เห็นอ่ะมันอยู่ตรงไหนอ่
มันนอนอยู่อ่ะ
เออนอนอยู่
ะ
เหยียบเหยียบไอ้ป้าย
น่ะ
เหี้ย
ทำเหยียบ
เยอะมากเยอะมาก
ไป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 
รอบทิศทางค่ะ
มันขับรถตามมาไอ้เหี้ย
อะไรอ่ะ
อะไรเหรอ
ไม่ขึ้นอะไรอ่ะ
คุณถูกกำจัดโดย ทำไมอ่ะไอ้ป้ายมึงทำอะไรอ่ะ
เออป้ายมันทำอะไร
ฮะ
หรือว่าเพราะมัน ขี่รถชนระเบิดเหรอ
อืมใช่
ตายเพราะชนต้นไม้ระเบิด
อ๋อ
ไม่ได้ตายเพราะว่าคนอื่นยิง
โอ้
กูเข้าใจละ <laughs>